สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ
Conditie van de Ajaxiden is uh, stukken beter dan die van de Polen.
หือ กว่าสิได้นอนพี่น้องเอ้ย
Nou ja, Polen.
กว่าสิได้นอน กว่าสิได้กินอาหารเพิ่น กลางวันบ่กินเดะ
Haiti
เล่นอยู่หมดมื้อเอาโลด กินตอน
moet veel ruimtes hier achter zich laten.
แลงพี่น้อง น้องหมาน่ะ
Romanchuk.
ถามว่ากินยากบ่ก็ ก็กินยากอยู่จ้ะ ต้องคอยแบบว่ากำชับคือเด็กน้อยนี่แหม ต้องเล่นเมื่อยก่อนเพิ่นจั่งกิน ถ้าบ่เมื่อยเพิ่นบ่กิน
Dat is een schopje
ต้องหลอกล่อคือเด็กน้อย ปานเลี้ยงเด็กน้อย
van Van der Bomen.
ปานเลี้ยงลูกเดะพี่น้องเลี้ยงหมาแหม เป็นคือกันบ่จ้าผู้ใดมีหมา
Krijgt de bal terug.
<laughs> ได้ร้ายเอาคือคนนี่
Mooi overstapje.
เว้าไปเดะพี่น้องมันแม่นอีหลีเดะ ได้ร้ายเอาคือคนได้ย้องเอาเดะว่าคันเพิ่นกินก็ต้อง อู้ย ดีดีดีเก่งเก่งมาก เก่งมากพู้นเดะ
Corner.
คันซั้นเพิ่นก็บ่ กินแม่นบ่
Scheelt maar heel weinig.
อันนี้หิวสุดสุดแล้วเนี่ย เห็นบ่
Kans van Jaap
กินคดีขนาดแล้วเนี่ย
Pieters.
ถ้าบ่หิวบ่กิน หมาพันธุ์นี่ ไอ้ผส เอ่อ ชิสุ เอ่อ บวกไอ้กับชิวา วาเนาะจ้ะ
De bal benen raakt
ออก มาเป็นหน้าตาแบบนี้ล่ะจ้ะ
van Ajax
หน้าตาแบบนี้ล่ะจ้ะ แต่น้องนี่ น้องสายพันธุ์นี้จะมัก อ่าคล้ายคล้ายว่า
Even concentratie houden.
มัก อ่า เล่นนำคน เดะจ้ะเข้าสังคมง่าย
Pukki neemt hem op.
บ่ บ่ย้านคน เป็นมิตรกับ เป็นมิตรกับคนจ้ะ น้องหมาพันธุ์นี้แหม เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะ
Gaat erachteraan.
เลี้ยงง่ายอยู่
En die
ก็ตาม แต่
weer terug naar de keeper.
นิสัยของน้องหมาเนาะจ้ะ ก็เบิ่งเอา คนเรามันจะมีนิสัยที่ขี้เล่นแหน่ หรือว่าอาจจะเป็นมุมส่วนตัวแหน่ เป็น เป็นนิสัยของน้องหมาเนาะจ้ะ ก็เราก็ต้องคอยเบิ่งนิสัยเขานำจ้ะ อ่า คลิปนี้เอามาฝากแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้ะ
Haliti.